จ๊ะเอ๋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  จ๊ะเอ๋ ใครเนี่ย จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ใครเนี่ยจึ๊ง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 ตามจัง สวัสดีค่ะ วันนี้ต้อมสกลแฟมิลี่พามาดูดอก อันนี้เขาเรียกดอกหญ้าเนาะ หญ้าอย่างเนาะคือมันงามแท้ อือหือ งามค่ะงามงาม สีม่วง จอจอหน่อยค่ะอือ ไม่รู้เขาเรียกงามดอกอะไรเนี่ยงามแบบเนี้ย หันมาทางนี้ปั๊บ วิตัวอะไร ตัวอะไรเนาะ ฮะไม่โล ไม่เหรอ ไม่เหรอไม่เหรอไม่เหรอ <laughs> ตามไหนสู มา เราเข้าป่าไปเข้าป่าเข้าป่า จ๊ะเอ๋ โอ้โหดักหน้าดักหลังจริงเลยไปเดินเดินเดิน เดินเดิน เดินทำไม